แล้วพวกกูยังคง run นี่กูทำทุกวี่ทุกวันเป็นประจำซ้ำๆเนี่ย fucking talk เชไอ้พลยานแล้วกูไม่ฟังนี่กูบอกกันไปแล้วนี่พีพี motherfucking กูปล่อยแสงเหมือนกันนักวิ่งไม่จำเป็นต้องแอบประเดี๋ยวมึงโดนพวกกูซัดกิ้งและกูไม่ได้ใส่พวกกูแค่พากันออกมาแล้วกูไม่ได้แฟกกูไม่ได้แค่มันเป็นสไตล์นะ motherfucking ผมน่ารักผมไม่พาคุณไปฆ่าอ้อแต่ว่าผมพาคุณไปล่าอ้อเพื่อนสาวสาวสวยดีนะผมก็อยากพาคุณนั้นไปบ้านอ้อ yeah แร็พสดฟรีสไตล์นั้นอยู่กับพีพีอ้อคนเขาก็บอกว่าไม่ดีอ้อคนเขาก็บอกว่าไม่ดีแต่ผมเลียนแบบคนนะผมนั้นมันไม่มีอ่ะ yeah
หรอ
ฮัลโหลฮัลโหลมาแล้ว
แรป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 อะ
แรปเหรอ ได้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 แป๊บนึงแป๊บนึง
Yeah.
เย้ เข้าทางเข้าทาง เออ ได้เดี๋ยวเราจัดบีทให้ด้วย
อุ้ย
Yeah ก็อยู่กับสาวๆน้องเขาขาวขาวดี
เออเย่
Yeah
อืม
อืมเออ
เยอะ
เดี๋ยวรอบีทแป๊บ
อ๋อเออไปเย่โทษครับ
เละคือนะนี่อีนะเนะเนะหนิงหนิงหนิง
เออ
Yeah
yeah
ย่า
motherfucker กูพีพีแล้วกูวีดอยู่กับโบลังโจน to the top กูกำลังกันเดโกฟักพุทธิท็อปมึงก็ตอบกูจะโฟแล้วกูไม่เคยมีน็อกมีแต่ก๊อกที่กูโชว์
ว้าว
smoke แดกเคอร์วิดมาแกงโคตรจะเธอและที่ตากูมันเยี่ยมเอาฟิลไลท์ฮิตแดดโลคอ to the perk แล้วก็พวกกูก็สเกิร์ตในเวลาที่ต้องเธอเอาฟิลไลท์กันได้โชว์
เย่เออ
yeah แล้วพวกกูยังคง run นี่กูทำทุกวี่ทุกวันเป็นประจำซ้ำๆเนี่ย fucking talk เชไอ้พลยานแล้วกูไม่ฟังนี่กูบอกกันไปแล้วนี่พีพี motherfucking กูปล่อยแสงเหมือนกันนักวิ่งไม่จำเป็นต้องแอบประเดี๋ยวมึงโดนพวกกูซัดกิ้งและกูไม่ได้ใส่พวกกูแค่พากันออกมาแล้วกูไม่ได้แฟกกูไม่ได้แค่มันเป็นสไตล์นะ motherfucking
เฮ้ย
แท็กเมื่อกี้นั่นกูก็จดมากูก็บอกกันไปแล้วว่าถ้ากูก็นั่นสดกูก็สดกันได้นะเสมอมาแล้วกูอยู่กับสาวสาวสามคนอ๋อไอสัตว์กูบอกกันไปแล้วนะกูอยู่กันที่แลนกลางอ๋อสัตว์แล้วกูจะเป็นตำนานเย่อยู่กันที่บียูอ่ะมีกูอ่ะมันต้องมีมึงแล้วก็มียูอ่ะอ๋อ บอกไปแล้วลามกูนะก็จะโหดแล้วก็บอกทำให้สาวสาวนั้นนะกระโดดโลดเต้นแล้วก็เต้นกันอยู่ข้างหน้า เย่มากับผมนั้นผมน่ารักผมไม่พาคุณไปฆ่าอ้อแต่ว่าผมพาคุณไปล่าอ้อเพื่อนสาวสาวสวยดีนะผมก็อยากพาคุณนั้นไปบ้านอ้อ เย่แร็พสดฟรีสไตล์นั้นอยู่กับพีพีอ้อคนเขาก็บอกว่าไม่ดีอ้อคนเขาก็บอกว่าไม่ดีแต่ผมเลียนแบบคนนะผมนั้นมันไม่มีอ่ะเย่
เออ
แรปกันตลอดแล้วไม่ได้เลียนแบบใครอ่ะ แรปกันตลอดแล้วก็แรปเรื่อยไปฟรีตายอ๋อไอสัตว์แล้วพวกมึงได้แค่งงอ๋อไอสัตว์แล้วพวกมึงได้แค่งงแล้วกูบอกกันไปแล้วถ้าพวกมึงชนะกูไม่ได้ไอสัตว์พวกมึงได้แค่ปงอ่ะ
เออ
yeah
โย่ ว่ามันสโปร
พี่โคตรตึงอ่ะ
ได้ได้ปะได้ปะ
ได
ได้้
<laughs> มันมีจดผสมสดไปด้วยอ่ะ
เฮ้ยโคตร
พี่
เออยาวด
ตึง
อ่ะพี่เป็นนักร้องเหรอ
ี เอาก็เธอให้แรปนี่
เฮ้ย
ใช่
อ่ะ
เอ้
ไหมอ่ะ
แรปใหม่แรปใหม่ได้ไหมล่ะเธอแรปใหม่
ย
น้อง
โอ้
ได้ไหมล่ะ
ผมขาสั่นเลยอ่ะ
ย เอา
เออ
แรปสดเลยอ่ะ
เธอแรปใหม่ได้ไหมล่ะ
เอาเดี๋ยวเราจัดให้อีก beat หนึ่งเดี๋ยวเราขอหา beat แป๊บ
อ่าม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 า
โอเคแต่เราสดนะบางทีมันอาจจะแบบมีซ้ำมีหลุดอะไรไม่ว่ากัน
นี่แหละมันดีแล้วมันดีแล้วอันนี้ดีมาก
จ้า อ๋อ
มามา
Yeah อ๋อสัตว์แล้วกูบอกกันไปแล้วว่าพวกกูนั่นแม่งโคตร flow อ๋อสาวสาวเขานะก็บอกกันไปแล้วว่าก็อยากโทรมาอ๋อ yeah ฟิปกันตลอดไอสัตว์เมียมึงยังโทรตามอ๋อไอสัตว์เขาบอกว่ากูก๊อปใครแต่ว่ากูนั้นไม่สนไอสัตว์ก็เข้ามาดิลามกูโคตรโหดสัตว์กูพร้อมที่จะสัตว์เข้าที่หน้าอ๋อไอสัตว์กูก็สัตว์เข้าที่หน้าถ้าพวกมึงซ่าอ๋อไอสัตว์กูรับรองว่าพวกมึงนั้นคงไม่กล้า yeah มึงก็อย่าให้พวกกูบ้าอ๋อไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนพวกกูฆ่าอ๋อไอสัตว์แล้วกูบอกกันไปแล้วว่ากูฟิปกันตลอดแล้วพวกมึงอย่ามาซ่าอ๋อ goddamn แล้วกูแรปแรปกันประจำฟิปกันประจำนะเมื่อก่อนกูทำกันแต่เพลงอ๋อไอสัตว์แล้วกูก็ทำแต่เพลงอ๋อ
เออ
ย่อมาย่อมาไอสัตว์กูนั้นก็มาเล่นเกมอ๋อไอสัตว์ไม่เหมือนพวกคนนะที่มันก็ยังเลมอ๋อลามของกูนั้นก็ไม่เต็มอ๋อลามของกูนั้นก็มีเต็มแล้วกูบอกกันไปแล้วว่ากูฟิปกันตลอดไอสัตว์พวกกูฟิปตั้งแต่เย็นอ่ะอ๋อแฟบฟรีฟรีกันตลอด
อ๋อ
จนสาวขาสั่นอ่ะอ๋อ yeah สาวบอกให้ต่อสาวบอกให้ต่อแล้วกูแรปแบบไม่รอแรปแบบไม่รอแรปแบบไม่จอดแรปแบบไม่ถอดอ่ะอ๋ออยู่กันที่แลนด์ไหนไม่รู้แต่กูแรปกันสะดุ้งตลอดอ่ะอ๋อ อยากมีสาวสาวเข้ามากอด yeah อยากจะมีสาวสาวเข้ามากอดแต่ก็แรปฟรีสไตล์อ่ะมากันตลอด yeah แล้วกูอยู่กัน3-4
เออ
คนอ๋อใครกวนตีนกูกูพร้อมที่จะเข้าไปสนองตนอ้อกูพร้อมที่กระทืบอ้อกูพร้อมที่กระทืบแล้วกูพร้อมทำให้พวกมึงนั้นนะก็ล้มแบบทั้งยืนแล้วก็ล้มแบบทั้งยืนแล้วกูรับรองว่าพวกมึงจะไม่ตื่นรับรองว่าพวกมึงจะไม่ตื่นไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนตบกับบานอ๋อไอสัตว์ถ้าพวกมึงก็อยากจะหื่นอ๋อแล้วสดฟรีตายกูก็ได้หมดจูแล้วจะเสียงแหบไอสัตว์แล้วกูบอกกันไปแล้วว่าพวกกูนั้นไม่กลับไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนเขาต่อยเข้าขมับแล้วกูทำมึงให้หลับอ่ะ yeah god damn
เย้ เฮียแม่ง โคตรตึงอ่ะ
yeah ไม่ไหวแล้วอ่ะ จ้า <laughs> เอ้ยเธอใช
ตึงจริงตึงจริ่ง
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
ใช่เราแรปอย่างนี้ไงแล้วแบบมันเหมือนแบบมีคนบอกไปก๊อปอะไรเงี้ย
เธอเราขอดูบัตรหน่อยอะ
บัตรเราบัตรปลอมเราปลอมบัตรมา
ขอดูหน่อย
อ่ะได้ได้ได้ <laughs> บัตรปลอม
ฟังแรปค่ะ
ไหนเปิดให้ดูหน่อย
แรปเปอร์แรปเปอร์
โอ้ยอด
อ่า
ี
เราบัตรปลอมเราปลอมบัตรมา
ฟังค่ะหนู
จัดจัดจัดพี่จัดขอสักหนึ่งคอนเซปต์
90 บาท
เอาเหรอ
เอ้ยคอนเซปต์
เอาอีกเหรอเอาอีกแค่นิดนึงนะ
อ่า ผมตามมาจากตอตอเลยนะเว้ยผมจำตามมาจากตอตอเลยนะเว้ย
โอ้โห ผมแม่งเสียงแหบเราดีผมแล้วเมื่อกี้
บิดขึ้นบิดขึ้น พวกบีดโยกจนคอมึงอะเคล็ด
<laughs> จัดไป จัดไป
พี่ร้องพร้อมมากอ่ะ
ให้ ให้จัดมาก็จัดไปแต่แรปสดอ่ะบางทีมันมีอัดมีหลุดมีอะไรอย่างงี้นะ
เออ เออ มันจะมีหลุดมีอะไรด้วยใช่แต่ผมว่าพี่แม่งแรปเข้าคีย์อยู่นะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมล่ะมัน
โอเค
เออแน่แน่แน่ถ้าพี่แรปให้ผมฟังอ่ะเดี๋ยวผมเปิดบัตรให้สาวคนนี้ดูเลย
โอเค yeah
อ่าชิคกูเปลี่ยนรูปยังไงสัก
อ๋อ yeah
อย่า
อ๋อตัดอ๋อน้องเขาก็บอกให้กูแรปโชว์แล้วกูไม่ได้โม้ไอ้สัตว์แล้วกูบอกกันไปแล้วว่ากู flow อ๋อแรปฟรีสไตล์ไอ้สัตว์แล้วกูไม่มีหลุดอ๋อพวกกูไม่กระตุกพวกกูนั้นกูแรปกันตลอดแล้วพวกกูนั้นก็จะไม่หยุดอ๋อไอ้สัตว์เมื่อกี้นักไฟกูติดไอ้สัตว์แล้วกูบอกกันไปแล้วเดี๋ยวกูโดนกูถีบอ๋อไอ้สัตว์เมียมึงอะโดนกูจีบเย้ไอ้สัตว์แรปสดพวกกูก็ได้หมดไอ้เหี้ยบอกแล้วพีแม่งสดว่ะกูพร้อมที่จะกดแล้วกูพร้อมที่จะกดแล้วกูพร้อมที่จะหวดแล้วกูพร้อมที่จะตบพวกมึงอ๋อไอ้สัตว์พวกมึงไม่ต้องทำมึนเย้แรปฟรีสไตล์ไอ้สัตว์กูทำฟรีสบายไอ้เหี้ยรับกันตลอดรับอยู่ในหมอกอยู่น้องสาวน้องชายก็บอกกันไปแล้วว่าให้กูแรปแรป trap trap กันทุกวัน trap กันทุกวัน trap กันทุกวันอ่ะ เย้ trap กันประจำแล้วพวกกูแรปกันประจำแรปฟรีสไตล์อยู่ตรงนี้ไม่มีอะไรทำอ๋อไอสัตว์มีเนื้อมีเขียงสัตว์พวกกูนักกะยำอ๋อเย้ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวจริงๆแล้วอันเนี้ย
อ่าเนื้อมีเขียงแล้วก็ยำมา
เออเออเออ
โอ้ย
ไอ้ที่ผม
โอ้ยอันนี้มันรัวอ่ะมันรัวไปนะอันเนี้ย
มีบ้องด้วยนะ
<laughs> แต่มันแรปสดอะเมื่อกี้โอ้โห
เมื่อกี้ไม่มีใครจำได้เนาะกูพูดอะไรอะ
energy มาเต็มเลยอะ ฮะฮะฮะ
ไปละ
<laughs> โอเคขอไปก่อนนะขอไปก่อนได้ไหม
พี่มีตอตอปะ
โอเคครับพี่ชายอย่าลืมเอาคลิปไปลงด้วยนะเดี๋ยวผมไปดู
นะรออะไรอะ
อ่า
พี่ลงคลิปด้วยเหรอมีตอตอไหม
<laughs> อืมนั่นน่ะน้องน้องน้องเขามีน้องเขามีนะ
มีโอ้โหตอตอยังออกจะดังพี่ไม่รู้จักได้ไงวะ
ชื่ออะไรบอกหน่อยได้ไหม
พีพีฟรีสไตล์ครับภาษาไทย
อ่า
<laughs> ได้ครับขอไปก่อนนะครับ
ครับผมเจอกันครับพี่ชาย
ค่ะเจอกันค่ะ
ครับผม โอ้ เสียงแหบเลยกูอะ